สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานะไม่ใช่อัปเดตส่องส่องคนรักเก่า How are you กันค่ะ เรามาส่องคนรักเก่าของคุณที่เลิกกันไปแล้ว หลังจากที่เลิกไปชีวิตเขาเป็นอย่างไร เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เขายังคิดถึงเราไหม ความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสเป็นไปได้อีกไหม มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุมเสร็จจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวอาจารย์ไปทำคอนเทนต์ให้นะคะ ที่ขอกันมา มา มาดูซิว่าชีวิตคุณช่วงนี้ค่ะ main energy หลักขอดู main energy หลักชีวิตคุณช่วงนี้ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะรมคนรักเก่าที่เลิกก็ต้องเป็นคนที่เลิกกันไปแล้วถูกไหมเลิกกันไปนานแล้ว เลิกกันไปเมื่อวาน เลิกกันไปตะกี้ เลิกกันแล้ว ก็เลิกกันแล้วประมาณนี้ อืมชีวิตคุณช่วงนี้ทำแต่งานค่ะ โฟกัสงาน โฟกัสเงิน ทำงานที่ทำประจำซ้ำๆเดิมๆ เช้าไปทำงานเย็นกลับบ้าน มีความขยันขันแข็ง มีปัญหา มีอุปสรรค มีความมั่นอกมั่นใจ มีความรู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้ต้องใช้เงินอย่างชาญฉลาด ต้องประหยัด save save นิดนึง ในใจกำลังมองถึงเงินก้อนโต หรือระวังเงินขาดมือ อ่ะ มาเป็นการพยากรณ์หนึ่งถึงสิบหกตุลาค่ะ มาที่ส่องคนรักเก่า How are You มาดู main energy หลักของคุณก่อน อ่ะ พลังงานของคุณช่วงนี้ มีปัญหาเข้ามารายวันแต่ละมื้อแต่ละ day มีปัญหาเข้ามาทุกๆวัน แต่คุณก็จะสามารถก้าวข้ามปัญหาเหล่านั้นไปได้ มันเป็นปัญหากวนใจค่ะ ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โต ปัญหาที่กวนใจหรือว่าบางคนอาจจะถดถอยท้อถอยกับสิ่งที่เป็นอยู่ในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินในเรื่องของชีวิต ช่วงนี้อัตหิอัตโนนาโถมาชีวิตต้องสู้ตลอดค่ะ ต้องวางแผนต้องคิด ต้องทบทวนต้องดูสถานการณ์ แต่คุณยังมีเก้าถ้วยเลยนะเก้าถ้วยยังมีความมั่นอกมั่นใจว่าตัวเองจะรอดปลอดภัยกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ถึงแม้จะมีปัญหาวิ่งมาพุ่งชนบ้าง อุปสรรคเข้ามาบ้างนะจ๊ะปัญหาของคุณที่มีอยู่ มันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น อืม Judgment คือการปลดปล่อย คุณจะได้รับการปลดปล่อยสิ่งดีๆ ข่าวดี ชีวิตที่ดี เงินก้อนโตกำลังจะมา เงินกำลังจะเดินทางมา บางคนรออะไร รอขายที่ รอเงินเป็นแสน รอเงินก้อนโตอยู่ นะจ๊ะ คุณ ถ้าคุณได้เงินก้อนโตเนี่ยชีวิตคุณรอดปลอดภัย แต่สถานการณ์การเงินเนี่ย บางคนอาจจะได้งานที่เข้ามาแบบง่ายๆ หรือเงินจากฟ้า เงินจากบุญเก่าอ่ะก็เรามีบุญหนุนนำในชีวิต บุญเก่าที่สะสมไว้ก็อาจจะตอบสนอง ไม่ว่าบุญที่ทำอะไรไว้นะคะ จะตอบสนองให้กับกับคุณนะจ๊ะ อืม ช่วงนี้แต่ในใจมันมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่มันเครียดเครียดนะ ปวดหัวเครียดเครียดบอกใครไม่ได้ มันมีความกังวลใจอยู่ใช่น้อยทีเดียวแหละ แต่คุณก็พยายามที่จะ จะทำงานพยายามมุ่งมั่นพยายามเต็มที่กับสิ่งที่คุณทำอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาและอุปสรรคมันมีมาให้เราแก้ไข มีเขาเรียกว่า เป้าหมายสำหรับชีวิตมีไว้พุ่งชนค่ะอืม อาจจะมีคู่แข่งในทางการค้าในทางธุรกิจในทางการงานคู่แข่งเยอะแต่คุณก็ยังเพียรพยายามทำแล้วก็ฝ่าฟันพยายาม พยายามทบทวนดูว่าสิ่งต่างๆที่ทำอยู่อะไรที่เป็นข้อบกพร่องของตัวคุณเองพยายามอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่พยายาม คุณจะไปถึงฝั่งฝันให้ได้ไม่ว่าคุณจะฝันอะไรไว้นั้นลมนะมองถึงตอนนี้ คุณมีความรู้สึกว่าอยากให้มีการงานที่มั่นคงมีเงินเข้ามาเหมือนเคยหรือเปล่าเงินมัน drop ลงไหมหรือว่าต้องการใช้จ่ายทุกวันนี้ต้องประหยัดต้องเก็บต้องออมต้องเขียมเขียมหน่อยหรือเปล่าคุณอาจจะเคยรุ่งเรืองเคยรุ่งโรจน์ตอนนี้ลูกค้ามันอาจจะน้อยลงปัญหามันมีเข้ามาให้คุณได้แก้ไขแต่คุณจะสามารถฟันฝ่าค่ะเป้าหมายมีแล้วคุณจะสามารถฟันฝ่าต่อให้ปัญหาจะหนักแค่ไหนคุณไม่ท้อคุณไม่ถอยนะจ๊ะแล้วก็คุณจะเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้มากที่สุดคุณเป็นคนเก่งนะ ไม่ค่อยอยากจริงๆแล้วเป็นคนที่มีอีโก้และมีศักดิ์ศรีมากอะ่ะเป็นคนที่ ชอบทำอะไรด้วยตัวคุณเองอะ่ะไม่ชอบพึ่งพาใครมีความรู้สึกถึงการพึ่งพาคนอื่นแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเหมือนที่เราทำเงินก็ของเราเราจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ได้ชีวิตก็เป็นของเราเราจะทำอะไรก็ได้อะไรแบบนี้เพราะนั้นคุณอาจจะมองถึง การที่จะต้องช่วยตัวเองช่วยตัวเองทุกๆด้านทุกๆอย่างคุณจะช่วยตัวเองให้สุดกำลังก่อนนะคะอืมบางคนก็ เหนื่อยบางคนก็ล้า เก้าถ้วยยังมีความเป็นตัวของตัวเองยังมีความมั่นอกมั่นใจว่าในสถานการณ์ที่คุณเจออยู่นั้นจะรอดปลอดภัยไม่เป็นไรกับตัวฉันไม่เป็นไรเลยจริงๆแล้วเหนื่อยแหละจริงๆแล้วทุกข์แหละแต่ว่าคนเห็นคุณว่าคุณเข้มแข็งดีคุณไม่ได้เป็นอะไรเออลักษณะแบบนั้นบางทีคุณอาจจะ หวาดกลัวกับสิ่งต่างๆมีความหวาดกลัวอยู่ลึกๆแต่คุณก็มีความมั่นใจอยู่ลึกๆเหมือนกันว่าคุณจะ พยายามประคับประคองตัวคุณเองให้ไปได้นะคะ ความรัก ความรักเท่าที่เห็นตอนนี้คุณไม่ได้โฟกัสรักหรอกแต่ก็มีคนมีคนในใจมีคนในใจมีคนที่ซ่อนอยู่แต่คุณไม่ได้โฟกัสเรื่องราวเหล่านั้นเลยค่ะเป็นคนในใจในอดีตเป็นรักทางไกลเป็นรักที่มีความแตกต่างบางคนเป็นต่างชาติต่างภาษานะบางคนก็อยู่ไกลกันต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณไม่ได้โฟกัสตรงจุดนั้นหรอกมันมีสิ่งที่ค้างค้างคาใจอยู่บ้างบ้าง มันอาจจะยังลืมเลือนไม่ลงมันอาจจะยังไม่เคยลืมเลือนเลยแต่คุณก็ไม่ได้เอามาเป็นประเด็นในปัญหาสำหรับชีวิตปัญหาของคุณคือความมั่นคงมากกว่าเงินเท่านั้นที่ฉันต้องการ <laughs> อ่ะคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีกรกฎนี้ไหมอ่ะธาตุดินพฤษภกันมังกรส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ ไปดูกันว่าคนที่คุณเลิกไปแล้ว ชีวิตเขาเป็นจะไหน ไปดูกันชีวิตเขาเป็นยังไง เขาสบายดีไหม ชีวิตเขายังคิดถึงเราอยู่ไหม เขายังต้องการเราอยู่ไหม เขา ยังมีใจกับเราอยู่ไหมอ่ะ ไปดูกัน อ่ะ คนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้าง The High Priestess มาเป็นพลังงานหลักเลย คนคนนี้ค่อนข้างเอาแต่ใจเหมือนกัน เป็นคนมีครอบครัวแล้วเหรอจ๊ะ คุณไปดีลกับคนที่เขามีครอบครัวแล้ว เขามีความสุขอยู่ในที่ของเขา เขามีความรักนะคะ ถ้าคุณกับเขาห่างกันไกล หรือไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้วเนี่ย เขามีครอบครัวแต่เขามีคนรัก ชีวิตเขาเป็นยังไงเหรอ ชีวิตเขาก็เป็นคนเข้มแข็งนะ เป็นคนค่อนข้างชอบ control คนอื่นบางครั้งเอาแต่ใจเหมือนกัน มีความรักครั้งใหม่หรือเปล่า เขาน่าจะมีความรักครั้งใหม่ แต่เขารู้ว่าความรักครั้งนี้ มันก็เปิดเผยไม่ได้ เขามีความรักในความลับอยู่หรือเปล่า เขารู้ว่าสถานการณ์ตัวเขาเอง เขาอาจจะมีความสุขกับครอบครัว หรือบางคนก็อาจจะมีพ่อแม่พี่น้องที่มีความสุข แต่เขาเป็นคนที่แบบแข็งนอกอ่อนใน ในใจของเขารู้สึกไม่กังวลไม่เป็นอะไรเลยชีวิตดีดี แต่จริงๆแล้วในใจไม่ใช่หรอกร้าวรานพอสมควร เออเขาอาจจะไม่ได้ร้าวรานกับเรา แต่เขาร้าวรานกับคนอื่นเราก็ดีใจ <laughs> บางคนก็ทำกรรมกับเราไว้ สุดท้ายเขาได้รับกรรม แต่เขาอาจจะไม่ได้รับกรรมกับเราก็ได้นะเขาอาจจะได้รับกรรมกับคนอื่นก็ได้ เออเราก็ดีใจด้วย เห็นเขามีความทุกข์เราก็ดีใจด้วย เห็นเขามีความสุขเราก็ดีใจ เห็นเขามีความทุกข์เราก็เห็นใจ อารมณ์นี้ อืม คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของเขาเนี่ยสร้างความยุ่งยากลำบากใจ หรือว่าเขาอาจจะเอาเสน่ห์ไปใช้ในทางที่ผิดก็ได้ บางคนมีเสน่ห์มากเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะคะ เสน่ห์เยอะเสน่ห์มาก มันมองถึงเรื่องราวบางอย่างที่มันเข้ามาแล้วเกินจะหักห้ามใจ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อ่า อืม เขากำลัง มีความรู้สึกของคนที่อยู่ข้างๆตัว มีความรักครั้งใหม่ เออ อาจจะเป็นเด็กกว่า คนที่เป็นเด็กกว่า เขาอาจจะถูกทิ้งก็ได้นะคะ ใช่ มองดูถึง มองดูถึงเขาทิ้งคนนั้น แล้วคนนั้นทิ้งเขาไม่รู้ละ มันเป็นความรู้สึกที่ก็ค่อนข้างจะวุ่นวายใจพอสมควร อืม เหนื่อยล้าพอสมควรเลย เหนื่อยล้ามากๆเหมือนกันนะจ๊ะ อืม การ ชีวิตการงานของเขานะมีความสุขสมบูรณ์หน้าที่การงานดี แต่ความรักไม่รู้ว่าไขว่คว้าหาอะไรอยู่ แต่ความรักของเขาไม่แฮปปี้ค่ะ ชีวิตเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ มีทั้งทุกข์และสุขเช่นเดียวกันนะ มา เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาเคยในเสี้ยวหนึ่งของหัวใจเขาเคยคิดถึงคุณบ้างไหม เรามาดูกัน เขาเคยคิดถึงคุณบ้างไหมเสียใจเขาเคยเสียใจค่ะใช่เขาเคยเสียใจในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปเมื่อในอดีตค่ะ ถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะเขาอยากจะกลับมาแก้ไขเหมือนกันนะแต่เขาไม่ทำหรอกอีโก้สูงอีโก้สูงเขารู้ว่ามันไม่ง่าย เขารู้ถามว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมเขามีความเสียใจเสียดายอยู่ตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้น คือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะบางคนเป็นคนมีชื่อเสียงอ่าบางคนมีชื่อเสียงบางคนเป็นคนโสดที่แบบ เป็นเป็นเป็นคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วนกับเขาที่เขาต้องการก็ได้ แต่เขารู้ว่ามันไม่ง่ายเพราะว่าตัวคุณเองเป็นตัวของตัวเองมากแล้วก็ไม่ได้ให้ใครมาสั่งไม่ได้ให้ใครจะแบบชี้ซ้ายชี้ขวาชี้นกเป็นมกชี้ไม้เป็นไม้ได้คุณมีความเป็นตัวเองสูงมากเพราะฉะนั้นเขาก็รู้ว่ามันไม่ง่ายเลยต่อการที่จะแบบ เสียใจมันรู้สึกแค่เสียใจเสียดายแต่ถ้าถามว่าเขาจะทำอะไรไหมกับความสัมพันธ์นี้ไม่อะค่ะบางคนเป็นเพื่อนกันอยู่ในกลุ่มไลน์เดียวกันยังอยู่ในหมู่เพื่อนฝูงเดียวกันอยู่ถามว่าคงเป็นได้แค่กัลยาณมิตรค่ะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันใช่เขาก็อาจจะมองคุณว่าบางคนเป็นนักร้องนักดนตรีเป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยซ้ำเขามองว่าคุณมีวิถีชีวิตที่ก้าวหน้าที่โด่งดังที่สบายแล้วอืม เขา มีโอกาสไหมที่คุณกับเขาจะได้กลับมา commit กันมีโอกาสไหม บางคนครอบครัวรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะมีโอกาสไหมคะ ยากนะใช่บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจกันไปแล้วด้วยซ้ำตัดขาดกันอย่างถาวรเลยมั้ง ใช่แล้ว ยาก บางทีมีใจที่หวั่นไหวเหมือนกันมีใจที่แบบบางครั้งระล้าระลางหรือหวั่นไหวแต่ว่าถ้าถามว่ามีโอกาสไหมยากค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างถือดาบคนละเล่มปัญหาไม่ใช่น้อยอุปสรรคไม่ใช่น้อยเพราะฉะนั้นน่ะบางคนบล็อกกันไปแล้วด้วยซ้ำ อืมยากต่อการที่จะกลับมา return นะจ๊ะอืม เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังคะ เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง ทำไมจะไม่มี เผลอๆมีตั้งแต่อยู่กับคุณแล้วค่ะใช่เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะด้วยหน้าตาด้วยสังคมอาจจะเป็นคนเก่าๆของเขาก็ได้นะเขามีคนเก่าๆที่หมุนเวียนเปลี่ยนเข้ามามีคนใหม่สลับหน้ามาอยู่เรื่อยๆคนคนนี้อาจจะเป็นทหารตำรวจราชการสพวกรักษากฎหมายต่างชาติได้เขามีคนเก่าๆหรือเขากลับไปหาคนเก่าๆเขาไม่รู้แหละ คนเขาของไม่ขาดอ่ะคนมีของอ่ะเออหน้าที่การงานเขาดูดีชีวิตเขาแบบ รอดเรอ perfect หรูหราหมาเห่ามากอ่ะลักษณะแบบนั้นอ่ะเขาก็เขาก็อยู่ได้โดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องมีใครแต่เขามีอะไรที่เข้ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจเขาก็เอาอารมณ์นี้เขาจะชูไม่ได้ เออ เขากับคนของเขาเป็นยังไง โอ้ ไม่ไม่ happy เท่าไหร่ค่ะ ใช่ หนักอกหนักใจมิใช่น้อยค่ะ อยู่แบบต้องทำใจ เครียดนะ เขาก็เครียดกับทุกๆความสัมพันธ์ ถ้าในความสัมพันธ์ใดๆเนี่ย คนอื่นอาจจะยอมรับเขาไม่ได้ ด้วยเหตุผลของเขาคือการคบกับใครก็ตามนะ คบกันแบบไม่มีสถานะ คบกันแบบว่าให้อิสระซึ่งกันและกัน เธอจะทำอะไร ฉันจะทำอะไร เขาควบคุมเราได้ แต่เราควบคุมเขาไม่ได้ เขาสั่งการได้ แต่เราสั่งการไม่ได้ เขาชอบคนที่อ่อนกว่า เพื่อจะควบคุมหรือจะ control ในความสัมพันธ์ ซึ่งไม่มีใครทนได้ ไม่มีใครอยู่ด้วย ไม่มีใครอยู่ด้วยได้นานกับคนแบบนี้ เป็นตัวเองสูงแล้วก็ไม่ ไม่พยายามปรับตัว ไม่พยายามจะเข้าหาใคร ซึ่งให้ใครเข้าหาตัวเขา ก็มีเข้ามาก็ออกไปนั่นแหละ อืม อ่ะ เอ่อ หมดบุญหมดวาสนากันหรือยังคุณสองคนเนี่ย หมดหรือยัง การกลับมาก็แค่ฝันไปค่ะ หมดบุญหมดวาสนากัน บางคนนะเคยมองกันถึงเราจะจับมือเดินกันไปแบบครอบครัว เราจะอยู่กันยาวๆไปอดทนกับความสัมพันธ์นี้ อยากกลับมาไหมอยาก หมดบุญหมดวาสนาแล้วหรือยังเนี่ย อืม หมดกรรมดีกว่าไหม มีคุณมีแนวทางของคุณ คุณมีชีวิตของคุณค่ะ คุณมีอะไรที่ที่ดีกว่านี้ คุณเป็นคนที่มีค่ามากกว่านั้นที่จะไปอยู่ตรงนั้นน่ะ อืม ถือว่าหมดกรรมแล้วกัน ใช่ ถึงมันจะรู้สึกคิดถึง ถึงมันจะเคยเสียใจมากๆ ถึงมันจะเคยทุกข์มากๆก็ตาม หมดกรรม หมดกรรมกันแล้วค่ะ อืม ยากต่อการ return แล้วล่ะ อืม มีโอกาสไหมที่จะได้เจอได้เจอ มีโอกาสไหม มีนะ มันมีโอกาสนั้น โอกาสที่ได้เจอได้เจอ โอกาสที่ได้ ที่ได้วนกลับมาอีกครั้ง ถ้าคนยังอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงอยู่ที่ทำงานเดียวกัน เป็นกลุ่มเพื่อนฝูงเดียวกัน อาจจะเจอกันตามงานแต่งงานเลี้ยงรุ่น งานต่างๆ ประมาณนี้ อืม อืม เขาส่องคุณอยู่ไหม เขาส่องคุณอยู่บ้างไหมคะ เขาส่องคุณอยู่ไหม ส่องนะไม่ได้ส่องนะ แต่ว่าคิดถึงไม่เคยลืม ไม่เคยลืม แต่ถ้าสมมติว่าเจอ เจอโพสต์ เจอการเลื่อนผ่าน เขารู้สึกเหมือนเขาเขายังอินอยู่ในใจบางคนเป็นคนรักเก่าตั้งแต่ประถมมัธยมมหาลัย เขาเหมือนมีสิ่งที่ตกค้างในใจกับคุณอยู่ ไม่ว่าที่เขาจะทำอะไรกับคุณมา มันมีสิ่งที่เขารู้สึกว่าค้างคาใจ หรือบางคนอาจจะแบบ มันเป็นความรู้สึกของ puppy love อะที่มันลืมไม่ลงอะ อารมณ์นั้น อารมณ์ยังติดค้างในใจ ยังคิดถึงยังรู้สึก เออ อารมณ์ไม่ได้หายไปจากตรงนั้น ถึงแม้มันจะจบแล้ว จบไม่สวยด้วย บางคนจบไม่สวยด้วย คุณอาจจะเดินจากเขามา เขาก็มีอีโก้พอที่เขาก็จะไม่เหนี่ยวรั้ง แต่เขาก็คงยังคิดถึงอยู่นะคะ อารมณ์ของความคิดถึงยังคุกรุ่นอยู่ตรงนี้อยู่เลย อารมณ์ของมันมีความรู้สึกของคนที่แบบ บางครั้งที่เราชอบใครสักคนในวัยเยาว์ มันเป็นความทรงจำที่ไม่อาจลืมเลือน เป็นเป็นเหมือนความทรงจำที่เราลบลบเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ออกไปอะ ใช่ แต่เขาก็เลือก หรือคุณก็เลือกที่จะเดินออกมาจากจุดจุดนั้นเอง อารมณ์นี้นะจ๊ะ อืม อ่ะ ขอไพ่แนะนำนิดนึงค่ะ ให้กับความรักครั้งนี้ รักครั้งเก่า ก้าวไปข้างหน้าค่ะ ใช่ ไพ่บอกว่าก้าวไปข้างหน้าตามที่คุณใฝ่ฝัน ไม่ว่าคุณจะฝันถึงอะไร ในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ฝันถึงฐานะหน้าที่การงานที่มั่นคง มีความสุขสบาย มาฝันถึงคนที่จะเข้ามาในชีวิตที่เป็นคนที่ดี ที่เป็นคนที่พร้อม ที่เป็นคนของเรา ฝันถึงอะไรก็ตามชีวิตของคุณ ไพ่บอกว่าก้าวเดินไปข้างหน้า การเริ่มต้นใหม่ อย่ามัวแต่ไปโฟกัสกับสิ่งที่มันมันเป็นอดีต หรือสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ มันไม่ควรจะไปโฟกัสกับสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นชีวิตคุณต้องก้าวต่อ ต้องก้าวเดิน และการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ไปไพ่บอกว่าไปในสิ่งที่คุณใฝ่ฝันน่ะ ถ้าคุณต้องการความมั่นคง ต้องการหน้าที่การงานที่ดีใฝ่ฝันถึงอะไร ไปเลยค่ะ โอเคไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ at sign A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ อาจารย์ไม่รู้ว่า รีโมทอาจารย์จะกด